เห็นพี่ฟ้าอยู่กับน้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแปลว่าน้องไม่ใช่ว่าน้องเห็นว่าน้องแบบ อ่านภาษาไทยไม่ออกแล้ว แปลว่าเขาแล้วเขาไม่รู้นะเขารู้นะ เขามีคนแปลให้ เนาะแล้วก็ เขาเรียกว่า คนแคนโบเดียเขาก็อ่านนะไม่ใช่ไม่อ่านเวลาแบบจะคอมเมนต์อะไรเราก็ต้องให้เกียรติ ซึ่งกันและกันนะคะ สรุปมันค้างหรือไม่ค้างนี่
Tapi tadi Miss yang ke make upin udah? Miss yang ke make upin udah? Udah, ini dua.
ทำไมต้องให้เกิดคำถามแบบนี้ว่าอยู่ใกล้ได้ไหม
Lagi nunggu rambut, coach.
มันไม่มีใคร เป็นเจ้าของใครนะทุกคนเอาจริงๆแล้วก็ในการอยู่ร่วมกันอ่ะมันทุกคนมันก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันหมดแหละมันไม่มีใครแบบ เกินเลยอะไรหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมีสติ มันค้างหรือไม่ค้างนะตอนนี้เริ่มงงละ มามาหายหาย Thank you Hunter. You wait for me here. You may do.
Yeah, but up to you.
Me too. ไม่งั้นพี่จะไปนั่งตรงนู้นละเพราะว่า
แสงไม่ได้
มันมืด ฮะ
แสง
ใช่ เธอน่ะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเธอน่ะเก่งที่สุดเก่งที่สุดเก่งที่สุด
Sí, porque es que era imposible.
พี่ฟ้าไม่ได้หมายถึงใครนะหมายถึงว่าแบบ น้องเขาเห็น แล้วเขาก็ นอยเขาไม่มีความมั่นใจ เพราะว่าแบบแฟนคลับเขาที่แคนโบเดียอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าแบบ ไม่อยากให้เข้าใกล้พี่ฟ้าแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวแบบแฟนคลับเขาจะว่าหรือว่าแบบเพราะเขาเห็นเยอะ ที่เห็นทั้งใน อะไรอะ โซเชียลต่างๆอะไรเงี้ย น้องก็เลยนอยว่าอ้าวพี่ฟ้าสรุปหนูอยู่ใกล้พี่ฟ้าได้ไหมหนูจะโดนด่าไหม หนูจะนู่นนี่นั่นไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็นอยไปด้วยเนาะว่า บางคนก็รักเก่ารักใหม่ อะไรก็ไม่รู้ไปกันใหญ่กันโตมากนะคะ บางทีเนาะมันไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร ยังไม่มีใครเป็นแฟนกับใครเลยเขาเป็นพี่น้องอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันนะบางทีต้องนิดนึง
Yes,
I love Dan Vietnam too.
Me despedí cuando me estaban maquillando. Pero le mandé a la tienda el súper para que me comprara uñas y me la dejó ahí en la habitación. Ajá. Pero no hay, no, aquí no venden.
แดนเป็นเด็กดีงามใช่พี่ฟ้าก็เชื่อในแฟนคลับพี่ฟ้าจริงๆอะไม่มีแบบทุกคนโตแล้วอะไม่มีใครมาคิดอะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่บางทีแบบพวกปั่นพวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีก็นะปวดหัวก็ต้องเตือนๆกันให้มันแบบพอดีพอดีอะไรเงี้ย
Ajá.
My hair? Okay.
Sí, porque no sabemos nada de cómo va a funcionar todo.
ทำผมแรปแรปแรป
Ganti baju dulu teh. Teh, ganti baju dulu.
Oh, ini rambut.
Iya, rambut dia. Dia ikut teteh tadi.
Oh, where's?
Iya.
Yes.
Okay.
Dia ikut teteh.
Sorry.
It's okay.
Colokannya habis ya?
Colokannya habis.
รักพี่ชี่อ่ะพี่ชี่มีอะไรจะบอกกับแฟนคลับไหมคนบอกรักหนูเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ กดไลค์ขอบคุณมากนะคะที่แบบ support แล้วก็เอ็นดูหนู
Ada colokan.
ขอบคุณมากนะคะแล้วก็เจอกันวันที่หนึ่ง
โอเคหนูอ่านไม่ออกแต่ว่ามีคนบอกหนูนะ
อ่าน แต่คนมีแบบมีคนชาร์จมาบอกคนเขมรเขาอ่านออก
คนแม่เขาอ่านออก
เขามีทวิตเตอร์
อ่าเขามีทวิตเตอร์เขาเห็นในทวิตเตอร์ใช่ไหม
ใช่ ใช่เขาส่งมาให้
อย่า
กลัวว่าหนูไปรบกวนพี่ฟ้า
<laughs> ไม่กวนนะจ๊ะน้องเสียความมั่นใจเลยหงอยเลยวันนี้อืม ฟิลเตอร์เนาะ <laughs> ฉ่ำไม่ไหว
Just straight hair.
Yes กับวันที่1นะฮะ ประมาณช่วงเย็นค่ะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ บอกน้องว่าเป็นแอคปั่น จริงๆพี่ฟ้าก็ บอกตลอดแล้วว่าแบบไม่ให้สนใจ บางทีแบบมันเป็นพวกแบบ ไหนจะพูด แต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็ไม่สนใจหรอกว่าจะเป็นแอคปั่นหรือแอคอะไร แต่พอมันมีคนพูดเนี่ย มันก็นอยเป็นเรื่องปกติเนาะ พี่ฟ้าเข้าใจเพราะเคยผ่านมาแล้ว บอกน้องว่าไม่ต้องสนใจ หลายเรื่องเนาะปวดหัวมาก
Oke.
Buaya.
มาทีละเรื่อง
Di situ tuh banyak.
<laughs> ตอน นี้นี่คือแบบ
Ini
ปวดหัวไม่ไหว
ini.
Yang
Yang kayak gini, kayak gini. Ini tuh di tas merah. Di tas merah.
ini.
Kantong plastik.
Ini.
พิชชี่ลำใส่ <laughs> จบ Thank you Hunter
ตามป้าป้า
Hah?
อ่านเมนไม่ทันจริงๆ
Gotong royong.
หลายเรื่องใช่เป็นพี่ฟ้ามันไม่ง่ายจริงๆนะทุกคน มันปวดหัวไปหมด
The bezel can change the clothes. Nanti baru di setting. After that we set the hairstyle. Want to retouch?
Udah habis teh.
Hah?
Udah.
Oh, finish the retouch all off. Hi darling.
หืม
Always one color.
ง่วง <laughs> ลอยเหม่อ เมื่อกี้เหม่อไปหน่อยโทษทีอะ
Exactly, you know.
เมื่อกี้หลุดเลย
Puerto Rico done.
รักพิชชี่
Puerto Rico done.
Ganti baju ya.
ให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ
Di lihat Puerto Rico nggak?
Cambodia and this is
Thailand.
ไทยแลนด์
Wow. Ya lu lucu banget sih bajunya.
Ya, saya mau.
Shoot dress นะ
Tadi mau pakai.
มือเมื่อกี้มือ ลอยหลุด หลายเรื่องหลายราวนะ หลับใน เหนื่อยไหมคะ ก็มีบ้างเหนื่อย เหนื่อยกายบางทีไม่เท่าเหนื่อยใจ บางทีเนี่ยเรา เหมือนเราจะไม่แคร์นะ แต่เราก็อดไม่ได้อะความเป็นมนุษย์เป็นเรื่องธรรมดา มีความรู้สึกมีหัวใจ บางทีมันเจอแบบ หลายเรื่องหลายราวบางทีเราโฟกัสไม่ถูกว่าเราจะไป ทิศทางไหนก่อนดี
Tuh Kak, bentar.
This is ponytail.
Hah? Oh, sorry, sorry.
เยอะแยะสิ่ง
Foto kartu sama ini yang baju merah.
They told me to finish her before.
Love you from Vietnam, thank you.
Sama ibu yang baju merah itu. Anak teteh.
เน้นเยอะไม่ไหวใช่ค่ะ อ่านไม่ทัน ชาลอตไปไหน พี่ฟ้าไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าพี่ฟ้ามาข้างนอกนะคะ น่าจะกลับกันแล้วหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน top 10
Ya kan udah gue bilang gue nggak siap. Gue bilang nggak apa-apa, kesini aja.
Wishing from Philippines, love you. Mabuhay Philippines, love you too guys.
Si Jesse mau itu mau.
พี่อิงฟ้าสูงเท่าไหร่ สูง 170 ค่ะ
Dia mau
Don't be sad.
The hair is here. They told me to finish the hair
I'm try.
and after put the dress.
She said that.
Yes.
Oh, okay.
I think because of the hair because the dress got wrinkle.
Okay, wait, I cariin Bayu dulu.
ทุกคนรู้ไหมว่าบางครั้งเนี่ย อะไรที่เราได้มาแบบยิ่งใหญ่ มันมักจะตามมาด้วยสิ่งที่เป็นการแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่าง ใช่ไหม บางทีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ภาระหน้าที่ต่าง ๆ มันก็มากขึ้น บางทีพี่ฟ้าก็คิดนะว่า เราเนี่ย ตัวแค่เนี้ย อายุแค่เนี้ยแต่เจออะไรเยอะมากในชีวิต บางทีก็ชอบแบบนั่งในรถบางทีพี่ฟ้าก็ชอบนั่งมองข้างทาง ก็คิดว่าแบบ เออ จริง ๆ ตอนเด็กตอนที่เราแบบ เชื่อพี่ฟ้านะว่าตอนเรียนม.ปลายอะช่วงที่เราเรียน ประถมเรียนม.ปลายเนี่ยเป็นช่วงที่สนุกที่สุดละ มันไม่ต้องรับรู้ไม่ต้องแบบ มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่แค่เรียนแค่นั้น พอเราโตมาเราจะรู้เลยว่าบางทีการเป็นผู้ใหญ่มันไม่ง่ายเลย อุ๊ยไฟช็อตแขน หลายสิ่งหลายอย่าง
Gue kesini karena mau balikin
Ya lu jangan kabur dulu. Coba buka. Ambil dong, Mas.
Di itu deh, di pouch, oh itu deh.
Tapi kakak bawa
Itu yang paling pucat deh.
Iya. Itu pengen
ใช่ ก็จริง ๆ ก็คือปล่อยผ่านแหละ แล้วก็พยายามจอย แต่บางทีเนี่ยมันก็จะมีบ้างนิดนึงที่เรา มันก็คนเนาะ มันก็แบบไม่สามารถ ที่เรา มันก็คนเนาะ มันก็แบบไม่สามารถ ก็อยากรู้ว่าถ้าใครได้ลองมาเป็นอิงฟ้าสักวันน่ะจะรู้เลยว่ามันเหนื่อย เหนื่อยกายไม่เท่าเหนื่อยใจ เนี่ยแม้กระทั่งไลฟ์อยู่เนี่ย ก็ยังมีคอมเมนต์ไม่น่ารักบ้างอะไรบ้างจากเวียดนามเนี่ย ไม่เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น แล้วก็ปล่อยผ่าน
Yeah, you see, like when I open the YouTube all
All time.
ฝนไม่ตกค่ะ
Oh my god.
คอมเมนต์บูลลี่มั่งอะไรมั่ง บางทีก็เขาก็ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่เข้าใจเจตนาเราเนาะก็ตีไปต่างๆนานาหรือแม้กระทั่ง
Dek, pegang bentar.
การเขาเรียกอะไรไม่ยอมรับ
Tuh, iya,
การตัดสินของการประกวด
Udah.
สิ่งที่เลวร้ายคืออะไรรู้ไหมเขาโทษที่ตัวนางงามอะหมายถึงว่าแบบเขาไม่มันไม่ควรที่จะมีนางงามคนไหนที่ได้รับการบูลลี่หรืออะไรต่างๆ ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามบริบทของเวที ถูกต้องไหมพี่ฟ้าก็ไม่โกรธถามว่าโกรธไหมเวลาเขาพิมพ์มาเนี่ยพิมพ์มาเนี่ย เห็นอยู่เนี่ยก็ไม่โกรธมันไม่รู้จะโกรธไปเพื่ออะไร
Yang penting atasnya sih.
Aku mau parfumnya enggak?
Gak usah dipakai kayaknya.
ใช้อารมณ์ในการ
Udah tadi aku
ตัดสินคนอื่น ซึ่งพี่ฟ้าจะไม่ทำ
Pokoknya yang penting depannya ini matang aja.
แล้วก็แยกแยะได้
Iya, soalnya kalau dalamnya itu terlalu kempes juga nggak bagus. Dan depannya aja yang matang.
ยังไงก็ตัวยบาลเวียดนาม some people some guy
Eh udah ya, kita nggak lagi jam 8 lah, jangan nggak bilang.
จำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยไปที่เวียดนาม เมื่อประมาณ ทุกคนที่เวียดนามให้การต้อนรับน่ารักมากๆ ต้อนรับพี่ฟ้า ต้อนรับ top 10 Miss Grand Thailand คนที่น่ารักเนี่ย เขามีอยู่จริงๆ ไม่อยากให้ดูเจาะจงมันดูเป็นแค่กลุ่มนางงามเฉยๆอะที่แบบ
Akunya juga nggak ngeliat ke bawah-bawah.
Pantes kok nggak lurus-lurus
แต่คนที่น่ารักก็มีเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องไปจัดหรือตัดสินใคร เหมือนกัน พี่ฟ้าก็อยากจะบอกทุกคนนะ คนไทย ที่ดูไลฟ์อยู่ ที่เป็นคนไทยนะคะ ที่ดูไลฟ์อยู่ ที่เป็นคนไทยนะคะ ก็ไม่ต้องไปรวมว่าประเทศเวียดนามหรือคนเวียดนามไม่น่ารัก ก็ไม่ต้องไปรวมว่าประเทศเวียดนามหรือคนเวียดนามไม่น่ารัก เพียงเพราะว่ามี
Ya, apa deh?